เย้นะนี่เป็นซิงเกิลใหม่นะครับของพี่บอย Peacemaker กลับไปอีกครั้งนะครับกับแหมต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงช้านะเดี๋ยวเราต้องมีเพลงช้าๆออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะครับเอาละ นะมารับสายอีกหนึ่งสายดีกว่านะครับวันนี้นะฮะจะมี ชายแท้นะฮะหญิงเทียมนะฮะหรือว่าหญิงแท้ๆครับลองมาฟังกันสวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับผม้
อุ ยโอ้โหนี่ชายแท้แน่นอนนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
นะฮะ แท้แน่ๆพี่รุจ ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ผมเจมส์ครับโทษทีสัญญาณดีเลย
โอ้โห เสียงหล่อมากเลยอะครับผมชื่อเจมส์ใช่ไหมฮะ
นะฮะ ครับผม
โทรจากไหนครับ
โคราชครับผม
โคราชเฮ้ยโหใกล้บ้านกันนะ
นะฮะ
นะอยู่แถวแถวตรงไหนฮะ
อยู่อำเภอเมืองเนี่ยฮะเมื่อไหร่คุณจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่โคราชนะเนี่ย
โอ้ก็เขาไม่จ้างผมอะครับทำไงดี
อ๋อก็รบกวนแม่ยกแถวโคราชนะฮะช่วยจ้างนิดนึง
นะคุณเจมส์ก็ต้องจ้างผมแล้วล่ะฮะเดี๋ยวเราจะได้เจอกัน
นะฮะ
โอเคนะครับก็ในวันนี้ก็โทรมาคุยกันแล้วนะครับไหนๆเราก็ขอจะถาม
ฮะ
topic กับคุณเจมส์นิดนึงแล้วกันนะครับนะ
ครับ
topic ของเรานะครับมีอยู่ว่านะฮะ
ฮะ
คุณอยากเห็นอะไรครับในช่วงเวลา 4 โมงเย็นครับผม
ก็อยากเห็นความสนุกสนานนะฮะที่เคยมีแล้วก็อยากเห็น วีเจเดิมๆให้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่โดนไล่ออกนะฮะก็จะยินดีนะฮะ
คำนี้มันน่ากลัวมากนะฮะ
นะฮะ
นะน่ากลัวนะ
แต่พี่รุจไม่โดนนะฮะ
ฮะแต่ว่าคือ สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่า4 โมงเย็นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แบบหลายๆคน
อืม
เขาเรียกว่าเป็นช่วงหมิ่นเหม่ นะ
นะฮะ
คำว่าหมิ่นเหม่เนี่ยนะฮะความหมายก็คือว่า
ครับ
จะกลับบ้านดีหรือจะไปต่อดีนะฮะส่วนมากจะเป็นแบบนี้
ก็ควรที่จะกลับบ้านมาดู GMM Music นะฮะ
โอ้โห เฮ้ยที่อย่างเงี้ยไม่มีเสียงไม่มี sound effect อะไรเลย
นะฮะ มาแล้วมาแล้ว
มีเสียงอะไรเนี่ย เสียงอย่างนี้ฟิดิตติดิตอะไรเดี๋ยวว่ากันไปนะฮะโอเคนะครับก็หวังว่านะครับจะมีช่วงเวลา 4 โมงเย็นนะครับที่ดีในทุกๆวันนะครับผมสาธุครับผม
ครับ ครับผม
นะเอาละนะครับมาถึงการ
ฮะ
request เพลงนะครับเราจะ request ได้1เพลงครับอยากฟังเพลงอะไร
ครับ ซิงเกิลของ Season 5ฮะ
เพลงอะไรอ่ะ
จำชื่อเพลงไม่ได้อ่ะนะฮะ
เพลงใหม่ล่าสุดใช่ไหม เพลงชื่ออะไรนะรักกันจนตายนะครับเพลงนี้โอ้โห
รักกันจนตายฮะ รักกันจนตาย
ต้องบอกว่าผมยังไม่เคยฟังเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฟังเพลงใหม่แสดงว่าเนื้อหาเนี่ยมันต้องแบบ
ฮะ
มันต้องดีๆหรือมันเป็นการประชดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
เอ๊ผมก็ยังไม่เคยฟังนะแต่ผมอยากลองฟัง
อ้าว เอาเหรอฮะแล้วมีอะไรแบบ
เพื่อนฝากมาขอฮะเพลงนี้
ครับมีเป้าหมายไหมฮะเช่นแบบมีสาวคนนี้ที่แบบอยากจะส่งให้ หรือมีแฟนอยู่แล้ว
ก็คือ ยังไม่มีครับยังไม่มีตอนนี้
ส่งให้ซูชิไหมฮะซูชิสายก่อนหน้า
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมอยากจะ request อีกหนึ่งสิ่งจากคุณศุภรุจฮะ
ครับ request ว่ามาเลยฮะ
อยากฟังหนึ่งซิงเกิลเก่าๆฮะ
หนึ่งซิงเกิลเก่าครับผมเพลงอะไรครับว่ามาเลย
เพราะเธอฮะ
ฮะ
เพลงเพราะเธอ
เพราะเธอ
เพราะเธอเพราะเธอ
ต้องบอกว่าเพลงนี้นะฮะเอาจริงๆนะเด็กสมัยนี้นะฮะไม่เคยฟังแน่นอน
ฮะ นั่นน่ะสิอยู่
นะครับ
track ที่11ในอัลบั้มแรกนะฮะ
นะเพลงนี้นะฮะเป็นเพลงที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นเพลงที่ประกอบ
ครับ ละครด้วย
ซีรีส์ครับเป็นซีรีส์สั้นๆนะครับที่ on ใน YouTube นะครับแล้วก็เป็นการแสดงครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายและครั้งแรกของผมด้วย
ฮะ
นะฮะก็ถ้าใครไม่เคยดูนะครับก็ไม่ต้องดูนะ <laughs> อย่าไปดูอย่าไปดูเอ้เพลงนี้มันร้องยังไงเดี๋ยวผมขอเปิดเน็ตแป๊บนึงนะผมไม่ได้ร้องนานมากแล้ว
ฮะ ฮะ ดูต้องดูฮะ
นะ โอ้เอ้ยถ้ารู้จัก track ที่11แสดงว่าต้องรู้เนื้อเพลง hook ใช่ไหม
ฮะฮะ
ฮุกมันร้องยังไงนะครับ
ทุกอย่างวันนี้ฮะ
โอเคนึกออกแล้ว
ครับผม
ผมเป็นคนที่ถ้าให้มีดนตรีนี่ผมจะจำเนื้อไม่ได้
นั่นน่ะสิ
นะครับอ่ะ ผมไม่ได้ร้องนานมากแล้วคิดถึงมากเลย
นะฮะ
นะฮะ โอเค ทุกอย่างวันนี้สวยดีกว่าวันไหน เมื่อโลกทั้งใบ ความงามเปลี่ยนไปได้เพราะเธอ ชัดเจนอีกครั้ง จากที่ฝัน ที่เคยพบใช่ไหมเราร้องไงต่อตอบแทนอะไร
ตอบแทนอะไรที่เธอให้ฉันเจอ
ที่เคยให้ฉันเจอ ด้วยหัวใจ เฮ้โอ้โห
นะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเป็นแฟนพันธุ์แท้ขอบคุณมากมากเลยนะครับผมนะต้องบอกว่าแผ่นอัลบั้มแรกนะครับอยากให้เก็บไว้ให้ดีนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ ผมทำลายไปเรียบร้อยจริงๆนะตอนย้ายบ้าน
ทำหายไปแล้วเหรอ
ลายไปแล้วตอนย้ายบ้านจริงๆกำลังหาซื้อใหม่เนี่ย
ผมจะบอกว่า ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วครับนะฮะเพราะว่าเป็นอะไรที่หายากมากถ้าเจอนะฮะให้รีบซื้อไว้นะครับเพราะอีก10 ปีเนี่ยนะฮะราคาจะขึ้นเหมือนทองเลยนะ
ประมาณ70,000 กว่าบาทนะฮะ
<laughs> ขี้โม้มากเลยโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณน้องเจมส์เอ้ยพี่น้องหรือน้องหรือพี่ดีคุณเจมส์แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม เจมส์ครับเจมส์ ครับผม
ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยฟังเพลงนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่เคยฟังก็ไปหาฟังนะครับส่วนถ้าใครอยากจะดูซีรีส์ที่บอกไปนะครับก็ไม่ต้องดูนะครับ <laughs> อาย โอเคนะถ้างั้นเราไปฟังเพลงนี้ครับนะฮะรักกันจนตายนะครับจากพี่ๆวงซีซั่น5ครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงหน้าครับ